สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ มาอัปเดตคะน้าเดือนตุลานะคะ จะสิ้นเดือนตุลาแล้วเนาะพี่น้อง นี่ เดือนหน้าเดือนพฤศจิก็หิมะเริ่มจะตก อากาศเริ่มจะเย็นเนาะอาทิตย์หน้าก็เริ่มจะเย็นแล้ว อากาศเย็นคะน้าเขาก็ จะเย็นเอ่อ จะ รากเย็นเนาะจะช้าหน่อย ช้ามาก อายุของคะน้าเก็บเกี่ยวก็ประมาณ สี่สิบห้า วันถึง ห้าสิบห้า วันเนาะพี่น้อง อายุคะน้าตอนนี้ก็ประมาณ สี่สิบเก้า วันเนาะ นี่นะคะช้าช้ามากเลยพี่น้อง ไม่ไม่เหมือนต้นปีเนาะ ต้นปีเดือนแปดโตไว เดือนสี่ก็โตไวเดือนหกเนาะโตไวก็นี่นะคะพี่น้อง ก็ดีอย่างเดียวคือแมลงเขาไม่มากวนนะคะพี่น้อง จะเอาไปผัดใส่กุ้งเนาะ ตัดคะน้าไปผัด คะน้าปลอดสารนะคะ จะตัดทางนี้ก่อนทาง ทางโน้นก็ ต้นเขายังน้อยๆอยู่เนาะไม่ได้เขา มาดูพี่น้อง ก็จะ เอาวันนั้นออกแล้วนะคะเดือนหน้าก็หิมะลงแล้ว ทางนี้ก็ ยังไม่ตัดเนาะทางนี้ก็ จะรอก่อน ต้องคลุมเนาะกลางคืนจะหนาวทางนี้ยังไม่ตัดนะคะพี่น้อง ยังน้อยอยู่ เนาะ ทางนี้ยังน้อยอยู่นะคะ ว่าไว้ก่อน คลุมไว้ก่อนนะคะวันนี้อากาศเย็นมากเลย จะทางนู้นก็จะเก็บก่อนเนาะอาทิตย์นี้ เก็บอุปกรณ์ ดูคะน้าเก็บคะน้าก่อน ไปผัด หาที่วางก่อน